เขากลับมาแล้วแต่กลับมาเป็นสถานะคุยกันที่ไม่ใช่แฟนและไม่ใช่คนรัก อันนี้ครูเจอบ่อย กลับมาเพื่อลูก กลับมาเพราะเงิน กลับมาเพราะความจำเป็นบางอย่าง แต่ไม่ได้กลับมาในฐานะคนรัก ไม่ได้กลับมาในฐานะสามีภรรยา ไม่ได้กลับมาในฐานะแฟน เพราะอะไรคะ เพราะสิ่งที่จะทำให้คนกลับมารักกันใหม่ได้ มันต้องมาสร้างกันใหม่ ไม่ใช่จากต้นทุนในอดีตที่เคยทำกันไว้ เนาะแล้วสิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือว่าการที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย เขาเกิดความรักเราใหม่ในอีกครั้งอะ่ะตัวเราอ่ะต้องไปล้างภาพจำคือเวลาคุณไปปรึกษาใครก็ตามเนี่ยในเรื่องของเคสแบบนี้ว่า แฟนเก่าไปมีคนใหม่แล้วเขาหมดใจจากเราเขาไม่รักเราแล้วเนี่ยเราจะเล่าแค่กลางคันแต่เราไม่ได้บอกว่าเราเคยไปด่าเขาเราเคยไปดูถูกเขาเราเคยไปอาละวาดเขาเราเคยไปกระทำในสิ่งที่ไม่สมควรที่จะทำตั้งมากมายที่ครูเคยเจอเขาเรียกว่าอะไรคะเราเคยไปสร้างสิ่งที่เป็นผลกระทบต่อจิตใจของเขาไว้ อย่างรุนแรง และเป็นความรุนแรงที่ค่อนข้างมากรุนแรงมาก เนาะมันก็เลยทำให้เขาอะหมดใจจากเราไปแบบง่ายๆ